สวัสดีครับมื้อนี้ หนุ่มขอนแก่น หลังจากแบกตู้ยกตู้ขึ้นผู้เดียวเรียบร้อยแล้วก็ สิมาเก็บรายละเอียดสิมาขันยึดน็อตยึดเกลียวให้มันแข็งแรงครับ อีกด้านหนึ่งบ่ทันได้ ยึดเลย ตู้เฮ็ดง่ายๆครับ ตู้เจ้าของ บ่มีดอกครับแบบนี้เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดใช้เองบ่เป็นแต่ว่าเฮ็ดให้ผู้อื่นนี่ เฮ็ดได้เบิดครับยากปานใดก็เฮ็ดได้ ของใช้เจ้าของนี่เฮ็ดง่ายปานใดก็เฮ็ดบ่ได้ครับ นี่คือ นี่คือวิถีของช่างเฟอร์นิเจอร์ช่างไม้ เฮ็ดให้คนอื่นนี่เฮ็ดได้เบิดเฮ็ดจั่งใดก็ได้ นี่ครับ หลังจากเรายกขึ้นแล้วเราก็มายึดครับ ต้องยึดใส่สันมันเพราะว่า ตู้ใบนี้นี่ ตู้ใบนี้ บ่มีหลังครับมีหลังอยู่ช่องเดียว ตู้ใบนี้ก็สิเป็นโล่งๆแบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยึดแผงตู้ให้แข็งแรงครับให้แข็งแรงจักหน่อย งาน บิวอินก็สิ เฮ็ดทุกรูปแบบแล้วครับ โค้งๆงอๆแบบใดมาก็เฮ็ดได้เบิด จั่งว่า เอ่อเฮ็ดตามแบบ เฮ็ดใช้เจ้าของนี่โอ้ยเทิงยากเทิงแค้นเทิงยากเทิงเย็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ็ดงานงานใช้เจ้าของครับ ช่างเฟอร์นิเจอร์เดะ <laughs> เฮ็ดให้ผู้อื่นนี่โอ้ไวคัก อืม เอา ว่ากันไปนะครับ วนหน้าวนหลังครับพี่น้อง เฮ็ดงานผู้เดียว เออ ขึ้นแผงตู้ผู้เดียวยิงแผงตู้ผู้เดียว ประกอบประกอบผู้เดียวครับยกผู้เดียวดันเข้าที่ก็ต้องเฮ็ดผู้เดียวครับ นี่คือช่างเฟอร์นิเจอร์ต้องเฮ็ดคนเดียวให้ได้ครับต้องฝึกเจ้าของให้เฮ็ดงานคนเดียวให้ได้ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างนี่ มันก็เกินความสามารถครับถึงสิเก่งปานใดก็เฮ็ดยากเฮ็ดลำบาก ต้องมีแนวร่วมมีคนช่วยครับ อืมอันใดพอเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดไปผู้เดียวจั่งซี้ล่ะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา ชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ หนุ่มเฟอร์นิเจอร์ หนุ่มขอนแก่นก็สิเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์อยู่ จักพักใหญ่ๆจักระยะหนึ่งนี่ครับ ก็สิบ่เฮ็ดตลอดไปดอก สภาพร่างกายบ่ดี หลังจากอิหยังมันเข้าที่เข้าทางดีแล้วก็สิกลับไปอยู่ อยู่เฮ็ดเกษตรให้มันสบายใจนะครับ อยู่เงียบๆอยู่นำ ฮั้วนำสวนนำไร่นำนาครับ ตอนนี้ก็สิดันทุรังเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ไปจักพักซะก่อน หาเงินใช้หนี้พี่น้องก่อน เดี๋ยวได้ตังค์ใช้หนี้แล้วก็สิจั่งค่อยสิเลิกลากันไปสำหรับงานเฟอร์นิเจอร์ครับ นี่คือ วิถีของช่างเฟอร์นิเจอร์ครับ หนุ่มขอนแก่น เฮ็ดงาน แต่เช้าฮอดค่ำเลยครับนี่ วันหน้าวันหลังอยู่จั่งซี้ล่ะครับ นี่ คลิปดีๆก็สิหามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้เล่นครับ พู้นล่ะดัน ดันอยู่จั่งซี้ล่ะผู้เดียวครับกระดูกสันหลังก็บ่ดีนะครับ หัวไหล่ก็บ่ดี นี่ ประมาณวันที่สิบห้านี่ก็สิได้ลงไปหมอนัดแล้วครับ ไปรักษาอาการบาดเจ็บของหลังกระดูกสันหลัง กระดูกทับเส้นประสาทครับก็ ถึงหัวไหล่ก็ต้อง ได้รับการผ่าตัดอีกนะครับ คลิปนี้ก็สิเอาสั้นๆ พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา